คุณจักรวาล ผมเชื่อว่าความสามารถของผม ช่วยเหลือคุณได้นะ
แต่ว่าฉัน ไม่เชื่อใจแก เอาตัวมันออกไป
ไอ้จักรวาล เพชรอยู่ไหน ส่งเพชรมาเดี๋ยวนี้ เร็ว ไป เฮ้ย ไอ้จักรวาล ส่งเพชรมาเดี๋ยวนี้ เร็ว ฉันบอกให้ส่งเพชรมา
ก็มาเอาสิวะ
เจ้าครับ เฮ้ย ไปเร็ว โถ่เอ้ย พี่ อ๋ออ๋อ นี่ แกมาช่วยฉันทำไมอ่ะ
ขึ้นรถเร็ว ไปเร็ว อ่า อ่า ไป เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
BUGABOOINTER